ครบรอบ 41 ปี การจากไปของราชานักแต่งเพลงลูกทุ่งไทย ครูไพบูลย์บุตรขัน ทุกวันที่ 29 สิงหาคมของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของวงการเพลงลูกทุ่งนะคะ เพราะเป็นวันที่ต้องสูญเสียบรมครูเพลงลูกทุ่งไทย อย่างครูไพบูลย์บุตรขัน ปีนี้ก็ครบรอบปีที่ 41 แล้ว บริษัทเมโทรแผ่นเสียงเทปที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงของครูไพบูลย์จึงได้จัดทำบุญเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี และอุทิศส่วนกุศลไปให้ โดยนายห้างวรชัยธรรมสังคีติเป็นหัวเรือใหญ่
ที่จริงงานในวันนี้นะฮะผมจัดมา 20 กว่าปีแล้ว จัดทุกปี แต่ปีนี้รู้ ครบรอบ 41 ปีครูไพบูลย์แล้วก็เห็นกำลัง ปั้นรูปปั้นใหม่ ที่จริงผมนึกว่าเสร็จแล้วจะฉลองพอจะมาถึงเพิ่งมารู้เนี่ยว่าคุณสุริยะบอกอยู่ระหว่างการแก้ไข ก็เลย คิดว่าปีหน้าจะฉลองใหญ่กว่านี้
โดยงานนี้มีเหล่าศิลปินรุ่นเก่าที่เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูไพบูลย์มาร่วมทำบุญพร้อมอุทิศส่วนกุศลไปให้ อาทิ แม่ผ่องศรีวรนุช ครูชัยชนะบุญโชติ อาจารย์สุรินทร์ภาคสิริ รุ่งเพชรแหลมสิงห์ ครูสัมพันธ์ณพัทลุง จอมขวัญกัลยา ชุติมาหลานยาโม โรสวรส ที่วัดสำแลจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นวัดที่เก็บอัฐิของบรมครูเพลงลูกทุ่งเอาไว้โดยมีการเลี้ยงพระเพลพร้อมกับเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งเหมือนจริงในรูปท่านั่ง ที่จะแล้วเสร็จในปีหน้า เพื่อนำมาให้สักการะบูชาที่บ้านคีตกวีลูกทุ่งไทย ที่บ้านท่าคุ้ง จังหวัดปทุมธานี โดยมีหลานของครูไพบูลย์บุตรขัน คุณสุริยะบุตรขันเป็นผู้ดำเนินการ พร้อมผุดไอเดียเจ๋งคิดก่อตั้งกองทุนครูไพบูลย์เพื่อใช้เป็นศูนย์รวมของคนลูกทุ่ง และช่วยสาธารณกุศลต่อไปค่ะครูไพบูลย์บุตรขันเสียชีวิตไปครบ 41 ปี ได้ทิ้งผลงานอันทรงคุณค่าไว้มากมายในวงการ ทั้งเพลงลูกทุ่งและเพลงลูกกรุง อาทิ มนต์รักลูกทุ่ง โลกนี้คือละคร ค่าน้ำนม และอีกมากมาย ซึ่งในบรรดาเพลงที่ครูแต่งล้วนเป็นเพลงอมตะจนมาถึงทุกวันนี้ 3 ปีสุดท้ายช่วงปลายชีวิตของครู ภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง โด่งดังทั้งภาพยนตร์และเพลงประกอบ จนกระทั่งวันที่ 29 สิงหาคม 2515 ครูไพบูลย์ก็ได้จากโลกนี้ไป เหลือไว้แต่ความดีงามและสมบัติอันล้ำค่าแก่วงการลูกทุ่งไทย เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ต่อไป
การทำบุญทุกครั้ง ผมต้องตรวจน้ำอิมินาไปให้ครูไพบูลย์บุตรขันทุกวัน ทุกวันทุกเช้าเช้าพอรับอรุณและอรุณยะโตหังนะชาลิติสีนาคาปโนโซนาทะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใส่บาตรให้ครูไป ทุกวัน
สำหรับครูไพบูลย์บุตรขันเนี่ยผมก็ได้ยินกิตติศัพท์รู้ชื่อเสียงท่านมานานนะครับ ก็คิดว่าไม่มีโอกาส จะได้มาใกล้ชิด แต่บังเอิญว่าพอผมเข้าสู่วงการเพลงมาก็มาเป็นลูกศิษย์ครูไพบูลย์อยู่เหมือนกัน กับลูกศิษย์ลูกหาถ้าเป็นลูกศิษย์ที่คุ้นเคยจริงๆเนี่ยครูจะปลดปล่อยเต็มที่จะคุยจะหัวเราะอะไรเต็มที่ไม่ได้สงวนท่าทีเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนต่างถิ่นมาหรือคนถิ่นอื่นมา ครูก็จะวางตัวขรึมๆไม่ค่อยจะพูด นี่คือเอกลักษณ์ส่วนหนึ่งของครูไพบูลย์ครับ
เสร็จพิธีทางสงฆ์แล้วสิ่งที่น่าสนใจและสื่อมวลชนใจจดใจจ่อก็คือ การจะได้ล่องเรือเข้าเยี่ยมชมบ้านครูไพบูลย์บุตรขัน ณ บริเวณหน้าวัดสำแลที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมประวัติผลงานเพลงของครูไพบูลย์บุตรขัน เอาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ต่อไป ระหว่างล่องเรือนั้นเหล่าบรรดาลูกศิษย์ก็ได้มีการนำเพลงของครูไพบูลย์มาร่วมขับร้องกันอย่างซาบซึ้งสนุกสนานด้วยค่ะ สุริยะบุตรขันหลานชายของครูก็ได้ปรับปรุงบ้านไม้2ชั้นของครูมากกว่า 3 ปี ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว ภายในบ้านก็มีการจัดวางสิ่งของต่างๆ ที่ครูได้เคยใช้ไว้อย่างน่าสนใจ และเป็นระเบียบ อาทิรางวัลต่างๆที่ครูเคยได้รับ สมุดเขียนเพลงซึ่งเป็นลายมือของครู ภาพถ่ายครูไพบูลย์ที่ถ่ายร่วมกับพี่น้อง
ก็ขอขอบคุณศิษย์ของครูไพบูลย์ทุกท่านนะครับ ที่รำลึกนึกถึงครูไพบูลย์ที่ ให้อาชีพของแต่ละท่านมา ก็วันนี้เป็นวันที่รำลึกถึงครูไพบูลย์ซึ่งครูไพบูลย์ก็คงจะ ได้ กุศลอันนี้กลับไปครับ
ปีนี้เดิมทีคณะผู้จัดงานตั้งใจว่าจะนำหุ่นขี้ผึ้งครูไพบูลย์ในท่านั่งเขียนหนังสืออยู่บนโต๊ะมาตั้งแสดงด้วย แต่ทราบมาว่าหุ่นยังจัดสร้างไม่ทันเสร็จ คาดว่าในปีหน้าการจัดงานฉลองหุ่นคงจะยิ่งใหญ่กว่าปีนี้ นับเป็นโครงการในเชิงสร้างสรรค์เกี่ยวกับคนลูกทุ่งที่น่าสนใจและน่าสนับสนุนยิ่งนัก เพราะครูไพบูลย์คือนักแต่งเพลงระดับคีตกวี เพลงของท่านมากมายกลายเป็นเพลงอมตะร่วมสมัย และเป็นเหมือนเพลงครูต้นฉบับให้คนรุ่นต่อมาได้ศึกษาการใช้ภาษาที่งดงามในบทเพลงด้วยค่ะ